สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เลขดับบนล่างงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสามค่ะ เลขดับชุดนี้นะคะ ก็เป็นเลขดับที่อัปเดตลงเร็วนะคะ ได้ข้อมูลแล้วก็ลงให้เพื่อนๆเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องรอกันนานนะคะ เผื่อใครที่กำลัง เก็บข้อมูลนะคะ เลขดับคัดดาวอาจารย์ชนนะคะ ดับล่างสี่ค่ะ เลขดับแอดบอลนะคะ อาจารย์บอลนะคะ แอดบอลเนี่ยก็ดับเฉพาะตัวตรงๆนะคะ ไม่กลับดับตามที่เขาให้มาเลยนะคะ งวดที่แล้วดับผ่านนะคะ ในงวดนี้ ดับบนนะคะ ห้าเก้า หกสอง เจ็ดห้า แปดแปด เก้าหนึ่ง ศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ด สองศูนย์ สามสาม ดับล่าง แปดหก เก้าห้า ศูนย์สี่ หนึ่งสาม สองสอง สามหนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าเก้า หกแปด แคปหน้าจอเลยค่ะ ดับเดินดีนะคะ โอเค ต่อมานะคะ เฮงเฮงเฮงนะคะ เศรษฐีเฮงเฮงเฮงรวยรวย ดับบนสอง ต่อมาค่ะ เลขดับอาจารย์โกสัมพีนะคะ ดับสิบหน่วยบน งวดที่แล้วดับห้านะคะ งวดนี้ให้ดับเจ็ดค่ะ เลื่อนแบบนี้ดีกว่าจะได้เห็นนะคะ จะได้รู้ว่าเป็นของอาจารย์โกสัมพีนะคะ ดับเฉพาะสองตัวบนนะคะ ไม่รวมหลักร้อยนะคะ ดับสิบหน่วยนะคะ โอเค ผังเลขดับนะคะ งวดนี้ให้ดับหกค่ะ แอด pimmy ดับบนทุกหลัก ดับแปดค่ะ เอช ที เอฟ นะคะ คือดับร้อยสิบหน่วยบน ดับแปด โอเค หม่อมถนัดดับ <laughs> อันนี้นะคะ เป็นรูปแบบรูปโฉมใหม่ของนักเลงหวยนะคะ สำหรับเลขดับล่าง เป็นข้อมูลใหม่ที่เราจะติดตามไปพร้อมกันนะคะ งวดนี้ดับล่าง ห้า ค่ะ รูปโฉมใหม่นะคะ <laughs> ต่อมานะคะ เลขดับเจสุดับล่างสองค่ะ เลขดับป้าศรีนะคะ ป้าศรีงวดที่แล้วดับผ่านนะคะ ในงวดนี้นะคะ แถบสีเหลืองคือดับบน แถบสีขาวคือดับล่างนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ โอเคนะคะ สำหรับเลขดับอาจารย์หนุ่มนะคะ งวดที่แล้วเป็นไงคะ ใครที่ติดตามอยู่ แคปหน้าจอเลยนะคะ ดับล่างนะคะ กลุ่มหวยลิขิตฟ้า วันนี้ให้ดับสี่ค่ะ โอเค cut up นะคะ เลขดับบนของอาจารย์ชน ให้ดับสามค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเลขดับทั้งหมดที่อัปเดตให้เราได้งวดต่องวดคือแบบเร็วนะคะในงวดนี้ เดี๋ยวก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ เพราะนี่เพิ่งจะ เอ่อ ผ่านในการออกหวยมาเองนะคะ เพิ่งจะผ่านมาไม่กี่วันนะคะ เดี๋ยวต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกแน่นอน อันนี้เป็นชุดข้อมูลที่อัปเดตเร็วนะคะ เจนนี่ก็จัดลงให้เพื่อนๆได้ดูข้อมูลกันก่อนเลยนะคะ จะได้มีเวลากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่ๆ ที่มากด ซับสไครบ์ ให้นะคะ และ เราพบกันในคลิปถัดไปค่ะ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเติมที่น่าสนใจก็จะจัดลงตามลำดับให้เพื่อนๆได้ ติดตามนะคะ โอเค ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ